สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ MATA'S WORLD นะคะ สวัสดีครับ นี่นมเย็นนะครับ นมเย็นเป็นชูการ์วันนี้จะมาบอกวิธีการสร้างตัว avatar ใน Facebook นะคะ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ทาง Facebook เพิ่งจะอัปเดตมานะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ง่ายนิดเดียว ใช่ไหมคะพี่นม
เริ่มแรกเราก็เข้าไปที่แอป Facebook นะคะ แล้วต่อด้วยที่ Messenger ค่ะ เข้าไปที่หน้าสนทนา แล้วกดตรงสัญลักษณ์สติกเกอร์ด้านล่าง และเราก็กดปุ่มสร้างตัว avatar ของเราขึ้นมานะคะ และต่อไปก็จะมีให้เราสร้างนะคะ ก็เราสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าสีผม มีหนวด มีเครา หรือว่าใส่ชุดอะไร หุ่นอ้วน หุ่นผอม เราก็สามารถที่จะเลือกตามความเหมาะสมกับตัวเราได้เลยนะคะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงลองไปทำกันดูนะคะ